เราจะมาทำของว่างโดยรสชาติของโอวัลตินนะครับ ตอกย้ำรสชาติของโอวัลตินโดยการใช้ขนมปังรสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตนะครับ มาทำเป็นขนมปังกรอบ แล้วก็เสิร์ฟกับซอส sticky ในรสชาติเดียวกันครับ เปิดซองออกมานะครับ ก็หอมกลิ่นโอวัลตินขึ้นมาเลยครับ และตัวเนื้อขนมปังนะครับ ก็ยังสอดแทรกด้วยชิ้นของบัตเตอร์สกอตอีกด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะตัดขนมปังรสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตเนี่ยครับให้เป็นแท่งๆนะครับ เป็นเหมือน stick ครับ แล้วก็นำไปอบโดยการใช้ความร้อนไม่สูงมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาทีครับ หลังจากออกจากเตาอบนะครับ พักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้อง ระหว่างที่เราพักไปทำซอส sticky กันครับ เราใช้นมข้นหวานนะครับ ตามด้วยโอวัลตินตั้งไฟครับ ละลายคนให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นก็มาหล่อในชามน้ำเย็นเพื่อลดอุณหภูมิ หลังจากที่ซอสของเราเย็นลงดีแล้วนะครับ แบ่งมาใส่ในส่วนผสมเนยครับ คนให้เข้ากันดีก่อนใส่ส่วนถัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ซอสโอวัลตินสติ๊กกี้นะครับ ซึ่งมีความหอมของเนยครับ และตอนนี้ขนมปังกรอบของเราเย็นลงแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเขาไปคลุกกับโอวัลตินก่อนจัดเสิร์ฟครับ เมนูนี้นะครับเราทานที่อุณหภูมิห้อง นั่นหมายความว่าขนมปังกรอบเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถอบเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยพักให้เย็นลงแล้วก็เก็บในสุญญากาศ สองถึงสาม วันสบายมากครับ เวลาที่เราจะรับประทานก็แค่เอาขนมปังกรอบจิ้มลงในตัวซอสของเรารับรองครับโอวัลตินสุดๆเลยครับ